ทุกวันที่1และ16ของทุกทุกเดือน หลายคนก็เลื่อนขึ้นมาเป็นเศรษฐีใหม่ บางคนยิ้มย่อง บางคนก็นั่งร้องไห้ ทุกคนมั่นหมาย วาดฝันกับสองวันนี้ ร่ำรวยมีเงิน พี่น้องก็เดินยิ้มร่า ต่างอยากมาหา บอกว่าเป็นน้องเป็นพี่ เมื่อก่อนยากจน หาคนมาเยี่ยมไม่มี พอได้ข่าวดี เป็นเศรษฐีก็รีบมาหา มีเงินเป็นน้อง มีทองถึงนาเป็นพี่ ใครก็ว่าดี คนนี้ก็ลุงก็ป้า เมื่อก่อนไร้เงิน คนเมินไม่ชายหางตา พอเงินเข้ามา ญาติกาก็มารุมรัก มีเงินมากมาย ใช้จ่ายไม่นานก็หมด ผ่านความรันทด แทบตายขอให้ตระหนัก มีเงินมีทอง พี่น้องก็เข้ามาทัก เขาไม่รู้จัก วันหน้าถ้าเงินไม่มี สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยก็มาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาเสียงเพลงนะครับพี่น้อง เกี่ยวกับวันที่ 16 นะครับ คือมื้อนี้ล่ะ มื้อเลขออกหวยออก เรื่องหวยเรื่องเลขนะครับพี่น้องเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคน ก็บ่ทุกคนดอกนะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนเนาะ วาดฝันว่าอยากถืกลอตเตอรี่พี่น้องเนาะ อยากถืกหวยรวยเบอร์ อยากถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มื้อนี้อยู่ในข่าวเนาะพี่น้อง ก็มีหลายผู้หลายคนเนาะ อยู่จังหวัดนั้นแน่ อยู่จังหวัดนี้แน่ ถืกผู้ละ 6 ล้านแน่ ถืกผู้ละ 12 ล้านแน่เนาะพี่น้อง ก็แสดงความยินดีนำเขาเจ้านะครับ ก็บุญพาวาสนาส่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันบ่แม่นเงินที่สิได้มาง่ายๆ คันเฮาบ่มีโชค บ่มีดวง บ่มีวาสนา คันบ่ทันได้ถึงที่ถึงคราวที่สิได้นะครับ มันก็บ่ได้ ก็บ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซั้น ผู้ที่เขาเจ้าถืกก็แสดงว่าเขาเจ้ามีโชค มีวาสนา มีบุญ ฮอดวางเขาเจ้าที่สิได้ สิร่ำ สิรวยนะครับพี่น้องเนาะ บนเขาเจ้าสิหมดทุกข์หมดโศก หมดความทุกข์ความยากเนาะ อันเรื่องเงินเรื่องทองนี่พี่น้อง มันเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายอีหลีเนาะ คันจั่งเฮาสิไปยืมเงินหมู่นี่ คันบ่คอขาดบาดตาย บ่จำเป็น บ่สาหัสสากรรจ์อีหลี เฮาก็สิกล้าอ้าปาก เอ่ยปากไปยืมเงินเขาเจ้าบ่ แม่นบ่พี่น้องเนาะ คนเฮาน่ะ บ่ว่าผู้ใดก็ซ่างที่เห็นๆ มานะครับพี่น้อง ส่วนหลาย ณ ปัจจุบันนี้ แม้แต่พี่แต่น้องกัน เวลาไปยืมเงินยืมทองกัน ลางเทื่อเขาเจ้าก็ฮอดเซ็นสัญญาพุ้นเด้พี่น้อง ว่าเจ้ายืมข้อยไปเท่านั้นเท่านี้ จั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดสัญญากันเพราะเป็นผู้อื่น เพราะว่ายุคสมัยซุมื้อนี้เนาะ เงินทองมันบ่ออกไผเข้าไป มันเงินทองบ่เป็นพี่เป็นน้องไผเนาะพี่น้องเนาะ ฆ่ากันตายก็ย้อนเงิน เงินนี่ เขาเอิ้นว่าหยังกับพี่น้อง ตกใส่หญ้า หญ้าตาย แม่นบ่ อิหยังแหน่บุล่ะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นุก็คิดบ่ออก อันใส่ไปเฮ็ดอิหยังก็ไปเงินเนาะพี่น้องเนาะ เงินซื้อความสุขได้บ่ ผู้ลางคนก็ว่าบ่ได้ แต่ผู้ลางคนก็ว่ามีเงินมีความสุขเนาะ มันก็แล้วแต่มุมมอง จั่งคนที่ถืกหวยรวยเบอร์นะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนตอนที่ทุกข์ยากปากหมองอยู่หั่นน่ะ ก็บ่มีผู้ใดมาเบิ่งมาแยง บ่มีผู้ใดมาลำมาแล อันว่าเป็นพี่เป็นน้อง คันคนทุกข์คนยากเนาะ พี่น้องป้องปายก็ย้านแต่เฮาไปยืมเงินยืมทองเนาะ คันเว้าถึงอันพี่น้องผู้เพิ่นทุกข์ๆ ยากๆ นี่ก็ พี่น้องผู้เพิ่นมีเพิ่นก็เบิดอยู่เทิงฟ้าพู้นแหล้วครับ ถามว่าเป็นพี่เป็นน้องกันบ่ ก็ฮอดสิบ่อยากบอกเพิ่นว่าเป็นพี่เป็นน้องเจ้าของนะครับ พี่น้องเนาะ อันคือย้านเขาเจ้าไปเบียดไปเบียนนั่นล่ะ คือจั่งอันเขาเจ้าว่านั่นล่ะ มีเงินจั่งนับเป็นว่าน้อง มีทองจั่งนับว่าพี่ มีปลาเต็มของ ลุงป้าจั่งว่าหลาน เอ้ย คันว่ารวยแน่น่ะ โอ้ย หลานข่อยตั๋ว พี่น้องข่อย แม่นบ่พี่น้อง พ่อแม่ป้าข่อย พ่อลุงข่อย หลานข่อย แม่นบ่ คันทุกข์ยากแม่นแท้ เป็นซุม ขี้เหล้าเมายา หรือว่ามาเลกเกเรอยู่นำบ้านนำอันหมู่บ้านนำเฮือนนำซาน บ่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้เนาะพี่น้อง บ่รู้จักไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิ คัน อุ้ย บ่แม่นพี่น้อง อย่าเอามาใกล้ ของบ่เป็นชาติพู้น เว้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะปานคนบ่เคยรู้จักกัน บัดยามเขารวยเขาถืกลอตเตอรี่กันจั่ง เขาถืกลอตเตอรี่จั่งซี้เนาะพี่น้อง สมมุติมีพี่น้องถืกลอตเตอรี่ตั้งแต่กี้ว่าซั่นเนาะ ย้านแต่เขาเจ้าไปเบียดไปเบียน ย้านแต่เขาเจ้าไปหยิบไปยืมเงิน คันอวยหน้าไปหา เว้าลัดไว้แล้วบ่มี บ่มี พี่น้อง บัดเขาถืกลอตเตอรี่ 12 ล้าน โอ้ย หลานข้อย ผู้นั้นก็หลานข้อยตั๋วหั่นน่ะ ข้อยเป็นแม่ป้ามัน ข้อยเป็นน้ามัน ข้อยเป็นอามัน ข้อยเป็นพ่อลุงมัน เรียกก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะ หุ้มหอม ฮักหอมแท้ตั๋ว คันยามเขามีเงิน หลานข้อยจั่งซั้น หลานข้อยจั่งซี้ แม่นบ่ครับ นั่นล่ะ บัดยามบ่มีเงินนั่น บ่รู้จัก บ่ไกล ไอบ่ดัง น้อยหน้าต่ำตา มีแต่คนดูถูกเหยียดหยามนะพี่น้องเนาะ เหยียดหยาม เหยียดหยาม บัดยามเขามีเงินมา มีทองมา อันนั้นก็สิเอาไปให้กิน อันนี้ก็สิเอาไปให้อยู่ มีบ่ ขาดบ่ เฮือนพ่อแม่ป้ามี เฮือนพ่อลุงมี เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮาคิดหลายๆ อย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าผู้ที่เขาเจ้าถืกลอตเตอรี่ มีเงินมีทองหลายๆ นะครับ ก็คือสิบ่กลับไปทุกข์ไปยากอีกเนาะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสามล้อถืกกันเลขถืกลอตเตอรี่เนาะ ใช้เงินบ่ทันพอ 2 ปี ลางคนปีเดียวครับพี่น้อง หมด เพราะว่าผู้นั้นก็ยืม ผู้นี้ก็เอา แม่ป้าขาดเขิน อาวบ่มี น้าอยากได้อันนั้นอันนี้ บ่พอ จั่งซั้นจั่งซี้ครับพี่น้อง ผู้นั้นก็ดึงหน้าดึงหลังครับพี่น้อง ควักข้าง ควักซ้าย ควักขวา ให้ เอาไปมาก็บ่ยังหยังนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าใช้เงินบ่เป็น ใช้เงินประมาท พี่น้องป้องปาย พอได้ทีก็ลุ่มล่ะพี่น้อง บัดทีนี้เนาะ คันบ่ให้ก็สิว่าถิ่มว่าปา ให้หลายก็หมดโต เอาไปเอามาก็เลยบ่เหลือหยังพี่น้อง นั่นล่ะ ผู้ใดที่มีเงินมีทองก็ให้ฮู้จักใช้ฮู้จักบายนะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วก็ฮู้จักใช้ฮู้จักบาย เก็บกำ ฮู้จักใช้ฮู้จักจ่ายนะครับ เพราะว่าเงินนั่น คันเฮาฮู้จักแต่ใช้ บ่ฮู้จักหามา มันก็หมด ผู้ลางคนได้เงินมาก็สิคิดแต่ว่า กูมีเงิน กูมีเงิน เดี๋ยวก็ไปใช้อันนั้น ซื้อนี่ซื้อนั่นนะพี่น้องเนาะ ก็หมดไป เฮามีอยู่ เฮาก็ต้องหามาใช้เท่าที่จำเป็น เพราะว่าเงินเฮา ถ้าเฮาบ่หามาตื่มมาเพิ่ม มันก็หมดนะพี่น้องเนาะ คือน้ำในไหล่ะ มีแต่ตักกิน ข้าวสารอยู่ใน อันกะคุกะถังคือกันนั่นล่ะ มีแต่ตักมาม่า ตักมาม่า บ่หามาใส่ไว้มันก็บ่มีนะพี่น้องเนาะ อันนี้พ่อใหญ่นุก็บ่ได้อิหยังหรอก แต่ว่าก็มาเว้าให้ได้คิดแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ให้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะ ก็คิดว่าซุคนก็สิฮู้ชั่วดีถี่ห่างซุคนแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เอามาเว้าสู่กันฟัง ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าพ่อใหญ่นุมาเว้ามื้อนี้ก็บ่ได้ว่าเจ้าของนี่เก่งจั่งซั้นเก่งจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นุก็คือกันกับซุผู้ซุคนนั่นล่ะ ฮู้ฮ้อนฮู้หนาว ฮู้รู้สึกผิดชอบชั่วดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาเพลงมาร้องสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถืกลอตเตอรี่มื้อนี้ก็ดีใจนำเนาะ ผู้ใดบ่ถืกก็เอาไว้แก้ตัวงวดหน้า <laughs> เท่านั้นตั๊วเนาะครับพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่นุก็ซื้ออยู่ดอก แต่บ่หลายดอก ซื้อพอได้ลุ้นนำเขา ก็บ่ถืกคือเก่านั่นล่ะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนเฮามันบ่มีดวง ว่าสิเซางวดใดก็เทื่อละ 5 เทื่อละ 10 นะ ป่อนไป เห็นตัวใดมาก็จั่งคือเด้พี่น้องเนาะ ซุมเขาเจ้าซื้อนักสะดำซื้อเลขนี่ คันได้ตัวดีมาเนี่ย เอากลับหน้ากลับหลัง บนล่างกลับหน้ากลับหลัง โตด โอ้ย คันแม่นปลา ให้ว่าบ่รอดไป คันแม่นปลาหางดักปลานะ ทั้งสะดุ้ง ทั้งแห ทั้งมองเนาะ ทั้งไซ ทั้งลอบ บ่รอดพี่น้อง แต่ว่าเลขเนาะ เพิ่นว่าซื้อเลขเนี่ย อันใส่เบ็ดบนน้ำใสติ่งหลิงนี่ก็ยังสิมีโอกาสได้อยู่เด้พี่น้องเนาะ บ่กบมากินก็สิปลาไหล ปลาข่อ ปลาเข็งน้อย หรือว่าอาจสิแม่นมีงูก็ได้เนาะพี่น้อง มาลางเทื่อมา อันปลาน้อยมากินเบ็ด งูก็มากินอันปลาคาเบ็ดนะ ติดเอาตาวอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง เว้าไปหลายมันยาวมันยืดนะครับพี่น้อง เปิดพุ่มไม้ความเว้าแฮงหลาย มื้อนี้ใส่เสื้อมาเพราะว่าวันที่ 16 ก็ยังมีกลิ่นอายวันสงกรานต์อยู่เนาะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย ก็ขออวยพรให้สู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัยนะครับพี่น้อง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมักสมปรารถนา สำหรับพี่น้องใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมเบิ่งคลิปพ่อใหญ่นุจัก 4-5 นาทีซะก่อน จั่งค่อยกดติดตาม กดอันไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่นุนำนี่เด้อครับเด้อ ถึงว่ามาหาแล้วไปช้าแหน่ 4-5 มื้อหรือเป็นอาทิตย์ ก็อย่าสุเครียดสุขมกัน จั่งใดก็ไปแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน ชาวยูทูบเบอร์เนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่นุก็ขอสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง